สวัสดีครับนอตนะครับ วันนี้นอตก็จะมารีวิวคอร์สไลฟ์แล้วรวย by ครูจอยนะครับ ถามว่านอตได้อะไรจากคอร์สนี้บ้างนะครับ ถ้าจะให้พูดว่าได้อะไรบ้างนะครับโอ้ยได้หลายอย่างแบบมากมากเกินกว่าราคาที่น็อตจ่ายเข้ามาอีกนะครับ เพราะว่า นอตเองอ่ะก็เป็นคนที่พอจะพูดได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าบางครั้งนอตเองก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรต่อเมื่อเราเกิด dead air หรือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรใช่ไหมครับ ที่แบบทำให้คนฟังหัวข้อไหนที่จะทำให้คนสะดุดนะครับ เราก็ได้มาเรียนรู้ในคอร์สนี้นะครับผมแล้วก็คอร์สนี้นอกจากน็อตได้ปลดล็อกอะไรบ้างนะครับอ่ะคอร์สนี้ได้ปลดล็อกอะไรบ้าง น็อตได้ปลดล็อกในส่วนของ การที่จะมาไลฟ์อ่ะเราจะรู้ก่อนว่ากลุ่มลูกค้าของเราอ่ะคือใคร เราจะมาไลฟ์เพื่ออะไรให้เขา ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเรา เราจะมาแนะนำสินค้าหรือเราจะมาทำอะไร เราจะมาบอกอะไรเขาในช่องทางนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเรียนการสอนภายในคอร์สนะครับคุณครูจอยอ่ะสอนมาเป็นกันเองมากเลยครับผม เพื่อนๆพี่ๆในคอร์สอ่ะเหมือนเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะครับ แล้วน็อตเองก็ได้เรียนกับคุณครูจอยมาหลายคอร์สแล้ว แล้วน็อตก็มั่นใจเลยนะครับว่าแต่ละคอร์สของคุณครูจอยอ่ะที่ทำออกมาได้ดีเยี่ยมมากเลยนะครับ เพราะว่า สามารถปลดล็อกน็อตได้จากคนที่ไม่มีความมั่นใจ จนน็อตไม่ได้มีความมั่นใจเพราะอะไรไหมครับ นอกจากการที่เราเรียนแล้ว คุณครูจอยยังมีเวิร์กช็อปให้เราทำอีก ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปในการฝึกไลฟ์ฝึกพูดโดยคุณครูจอยจะมีหัวข้อต่างๆให้เรานะครับ เราก็ทำตามหัวข้อไลฟ์ตามหัวข้อน็อตมั่นใจเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาเรียนในคอร์สนี้ และทำตาม กันทำการบ้านส่งคุณครูจอยทำเวิร์กช็อปตามคุณครูจอยนะครับเรารับรองว่าคุณสามารถไลฟ์สดได้แน่นอนครับผมไลฟ์สดถ้าถามว่าไลฟ์สดใครๆก็ทำได้ให้กดไลค์ใช่ไหมครับ แต่ไลฟ์ยังไงให้ดึงดูดคนนะครับไลฟ์ยังไงให้ดึงคนดูได้ และไลฟ์ยังไงให้แบบคนมาชอบเรา เราจะต้องสร้าง personal เราเขาเรียกว่าเป็นการสร้าง personal branding นะครับ เราจะต้องสร้างตัวตนยังไง ให้คนเขาจดจำนะครับผม และสำหรับวันนี้น็อตก็จะมารีวิวในส่วนของคอร์สไลฟ์แล้วรวยเพียงเท่านี้นะครับ และก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังตัดสินใจว่าจะลงเรียนไม่ลงเรียนดูหรือใครที่ดูคลิปวิดีโอ หรือใครที่ดูคลิปวิดีโอที่น็อตได้รีวิวอยู่ตอนนี้ ตัดสินใจได้เลยครับน็อตรับรองว่ามันคุ้มค่าเกินราคากว่าที่คุณจ่ายมาแน่นอน แล้วสิ่งที่คุณได้กลับไปอ่ะ ถ้าคุณทำไปทำจริงๆนะ คุณไปสร้างมูลค่าเพิ่มเติมได้อ่ะ เป็นล้านได้เลยนะครับ แล้วตัวน็อตเองอ่ะ ตั้งแต่ที่น็อตแบบฝึกไลฟ์มาน็อตได้ผลลัพธ์เยอะมากเลยครับสำหรับวันนี้น็อตต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณคุณครูจอย ขอบคุณพี่ๆน้องๆในคอร์สที่เรียนร่วมกัน แล้วก็ได้มีโอกาสมา มาดูมาไลค์มาแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ